สวัสดีครับ ผมนายจิรชาติซื่อตกุล นายอำเภอดอยสะเก็ด ขออนุญาตรายงานชี้แจงถึง เกษตรกรตัวอย่างของอำเภอดอยสะเก็ดคือคุณลุงไพรัตน์ท่าดินจันทร์ ซึ่งท่านทำการเกษตรผสมผสานเกษตรแปลงใหญ่เกษตร smart farmer ทุกสิ่งทุกอย่าง หลายสิ่งหลายอย่าง ที่เกี่ยวกับตัวลุงไพรัตน์ ถือว่าท่านได้ประสบความสำเร็จตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปี ที่ท่านทำการเกษตรไม่ว่างานพืชล้มลุก หรือพืชสวน นะครับลุงไพรัตน์ได้ลองผิดลองถูก มานะครับทั้งหลักวิชาการ จากการไปศึกษาอบรมจากที่ต่างๆมาที่จะขยายคุณสมบัติต่างๆในการปลูกพืชในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ด ยกตัวอย่างเช่น ท่านได้ไปศึกษาดูงานที่ทางภาคตะวันออก เห็นมีการปลูกพืชผักผลไม้เช่นเงาะทุเรียนลองกองมะยงชิด สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ท่านเห็น มีการเกษตรกรที่ภาคตะวันออกประสบความสำเร็จ ท่านก็นำมาปลูกเป็นเจ้าแรกๆของอำเภอดอยสะเก็ด นะ นะซึ่งขณะนี้ผลผลิตก็ถือว่ามีคุณภาพใกล้เคียงไม่ยิ่งหย่อนจาก พื้นที่ต้นทางคือทางภาคตะวันออกเลยนะครับแล้วที่ผ่านมา ลุงไพรัตน์เองถึงแม้ ด้านการศึกษาในระบบโรงเรียนท่านจะจบชั้นประถมสี่แต่ด้วยที่ท่านเป็นคนที่ใฝ่รู้นะครับศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิต นะครับแม้แต่นักวิชาการระดับบัณฑิตมหาบัณฑิตหรือ ด็อกเตอร์ พี เอช ดี ต่างๆก็ลงมาสัมภาษณ์มาขอความรู้ เพื่อที่จะเป็นการศึกษาวิจัยขยายผลว่าลุงไพรัตน์ซึ่งเป็นเกษตรกรดีเด่นเกษตรกรตัวอย่างเกษตรกรนำนำร่อง ของพื้นที่ดอยสะเก็ดแห่งนี้ของจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ท่านมีกระบวนการวิธีคิดการทำงานอย่างไร นะครับสามารถผสมผสานทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในพื้นที่ในสวนของท่านอย่างครบวงจร ไม่ว่าเรื่องพืช ไม่ว่าเรื่องประมง ปศุสัตว์ แล้วก็การแปรรูปสินค้า เพิ่มมูลค่าของสินค้า ตลอดจนเรื่องการตลาด หมายความว่าถ้าเราเรียนหนังสือ มาศึกษาที่ลุงไพรัตน์นี้สามารถที่จะได้คำตอบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกระบวนการตลาดกระบวนการผลิตกระบวนการแปรรูปการสร้างมูลค่าเพิ่ม ที่สำคัญนะครับก็สอดรับกับกระแสโลกนั่นคือกระแสสีเขียวกระแสกรีนกระแสความสะอาด มาตรฐาน จี เอ พี เรื่องสารปนเปื้อนปนเปื้อนต่างๆลุงไพรัตน์ก็ทำได้อย่างดีมากนะครับเช่นมีการส่ง ผลผลิตกระเทียมดองนะผลไม้แช่อิ่มผลไม้แปรรูป ส่งออกขายที่ เมืองทองธานีหรือที่อื่นไปทั่วประเทศไทยนะครับจะมีการที่จะต้องสั่งรายการ สิ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้อง คนอำเภอดอยสะเก็ดนะครับที่เป็นพื้นที่ที่สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาของเกษตรกรของพี่น้องหรือเยาวชนน้องๆหนูๆ มาที่นี่มาครบทุกอย่างนะครับหรือแม้แต่เรื่องการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเชิงอนุรักษ์ต่างๆลุงพลัดท่านก็ทำได้ดีมากนะครับเราไม่ใช้สารเคมีแล้วก็ตลอดจนการที่จะให้ธรรมชาติเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าพืชสัตว์ประมงปศุสัตว์การเกษตรทั้งไม้ผลและไม้ยืนต้น นะครับสิ่งต่างเหล่านี้นะครับอยากจะ ให้ทางกรรมการหรือทางเยาวชนน้องๆหนูๆหรือชนทั่วไปได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้ได้มาเที่ยวชมว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในทฤษฎีเราสามารถมาค้นพบ มาเจอมาเห็นได้ที่สวนแห่งนี้นะซึ่งชื่อสวนก็เป็นชื่อที่ ฟังแล้วก็ไพเราะนะครับคือสวนแบ่งปันคือเราแบ่งปันสิ่งที่เป็นน้ำใจซึ่งกันและกันแบ่งปันที่สิ่งที่เป็นอาหารเป็นครัวโลกเป็นครัวของอำเภอดอยสะเก็ดครัวของเชียงใหม่นะครับอยากจะให้ทุกท่านได้มาพบมาเห็นมาศึกษามาเยี่ยมชมสวนแบ่งปันของคุณลุงไพรัตน์ท่าอินจันทร์แห่งนี้ครับ
สวัสดีครับผมนายประยูร ตริโยนายกเทศมนตรีตำบลแม่โป่ง วันนี้นะครับดีใจนะครับดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทราบข่าวว่าลุงไพรัตน์จะได้มีโอกาสเป็นตัวแทนนะครับ ลงคัดเลือกในสาขาพืชสวนดีเด่นระดับเขตนะครับซึ่งลุงไพรัตน์ มีคุณสมบัติพร้อมนะครับบอกว่าจะเป็นด้านคุณวุฒิวัยวุฒินะครับและแห่งอย่างหนึ่งลุงไพรัตน์ ก็ได้เป็นที่ปรึกษาของผมเองคือที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลแม่โป่งนะครับลุงไพรัตน์ เป็นบุคคลที่มีความเสียสละกับชุมชนบอกว่าจะเป็นในด้านสนับสนุนของส่วนของเทศบาลก็ดีส่วนของชุมชนตำบลแม่โป่งก็ดีนะครับลุงไพรัตน์เป็นบุคคลที่เสียสละนะครับกล้าคิดกล้าทำกล้าทดลองนะครับเช่นการปลูกพืชสวนนะครับ หลายๆอย่างนะครับเจ้าบ้านเฮาจะบกล้าปลูกบกล้าทดลอง ลุงไพรัตน์จะเป็นบุคคลแรกนะครับเป็นบุคคลที่กล้าคิดกล้าทดลองหากทำแล้วปลูกแล้วได้ผลแล้วนะครับก็จะเพื่อแผ่แบ่งปันให้กับพี่น้องชาวบ้านเฮาได้ไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ให้เกิดรายได้กับพี่น้องชุมชนบ้านเฮานะครับ ผมคิดว่าลุงไพรัตน์นะครับเหมาะสมแล้วที่จะได้รับโอกาสนะครับเป็นตัวแทน ตอนนี้ลุงไพรัตน์ได้เป็นตัวแทนของระดับจังหวัดชนะเลิศระดับจังหวัดนะครับอนาคตต่อไปก็คงจะได้รับ การคัดเลือกเป็นระดับเขตต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับผมพันศักดิ์คำใส เป็นกำนันตำบลแม่โป่ง ซึ่งเป็นพื้นที่ ของลุงไพรัตน์นะครับ ครอบคลุมอยู่ บ้านเฮามีอยู่สิบตำบลลุงไพรัตน์นี่อยู่ที่หมู่ที่สองนะครับ ในความคิดเห็นของกระผมนะครับ ด้านมุมมอง เสนอคือลุงไพรัตน์เนี่ยเป็นเกษตรกรดีเด่นด้านพืชสวน เพราะว่า หลายๆด้านนะครับที่ลุงไพรัตน์เป็นทำ เป็นกิจกรรม จนจึงเป็นกิจการอย่างต่างๆ เพื่อประโยชน์ของชุมชน ลุงไพรัตน์เป็นทั้ง ประธานเกษตรในตำบลนะครับ แล้วก็เป็นประธานนาแปลงใหญ่ เป็นผู้บุกเบิกงานเกษตรต่างๆ ถือเป็นปราชญ์ชาวบ้าน ปราชญ์ดีเด่นของ แม่โป่งเฮานะครับ ซึ่ง ท่าน บุกเบิกสร้างสิ่งต่างๆมาเยอะทำงานมาตลอดโดยบ่ได้คิดหวังอย่างนักหนาเป็นสิ่งตอบแทน เพียงท่านหวังว่าจะให้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะพัฒนาชุมชนพัฒนาในหมู่บ้าน ซึ่งปัจจุบันการที่ลุงไพรัตน์ประสบความสำเร็จเนี่ย ท่านได้ให้การสนับสนุนในชุมชนในหมู่บ้าน จน ถือว่าเยอะแยะมากมายเพราะว่าการด้านดูงานการทำกิจกรรมอย่างต่างๆ การดูงานแปลงเกษตร พืชสวนต่างๆนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ในชุมชนหลายๆคนหลายๆแปลง เริ่มนะครับเข้ามา ศึกษาดูงานและนำไปใจจน ถือว่าเป็นผลสำเร็จส่วนหนึ่ง ในการทำงาน เพราะว่าปกติในชุมชนของแม่โป่งเฮา เป็นเกษตรกรอยู่แล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำแต่ เกษตรกรด้านเชิงเดียวนะครับ ซึ่ง บ่แน่นอนจนถึงมาถึงวัน มาดูงานมาดู อย่างต่างๆ ที่ลุงไพรัตน์ได้สร้างได้ทำ และได้รับคำแนะนำจากลุงไพรัตน์ซึ่ง มอบความรู้ อย่างต่างๆนะครับคือเกษตรกรในชุมชนในตำบล แล้วก็ข้างเคียงบอกว่าต่างจังหวัดที่มาเอี่ยวมาดูนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นอย่างที่ สมควรนะครับที่ลุงเป็น น่าจะได้รับการสนับสนุนอย่างเรื่องราวต่างๆ เพราะว่า ลุงแกให้ความเจริญความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับเกษตรทุกคน สามารถดำเนินการดำเนินกิจกรรมอย่างต่างๆ เพื่อความก้าวหน้าในด้านการเกษตร การแปรรูปอย่างต่างๆ ลุงไพรัตน์ก็บ่เคยที่จะนิ่งดูดายนะครับ ด้วยประสบการณ์อย่างต่างๆ การแนะนำการทำกิจกรรม บอกว่าการทำหอมดอง ซึ่งในพื้นที่ก็มีเกษตรกรที่ปลูกหอมอยู่แล้ว ปัจจุบันก็ลุงก็ช่วยฟื้นฟูการดองหอมกระเทียมโทนอย่างต่างๆ ขึ้นมาเพื่อ เป็นกิจกรรมในตำบลนะครับ ซึ่งมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง ปัจจุบันเนี่ย หาคนที่มีจิตใจที่สามารถเอื้อแก่ชุมชนได้ยาก แต่ลุงไพรัตน์บ่เคยคิดว่าจะหวงนะครับ ทุกวันเนี่ย ชุมชน บอกว่าในตำบลแม่โป่งหรือว่าข้างเคียงได้ผลประโยชน์ ได้รายละเอียดได้ความรู้อย่างต่างๆ จาก ลุงไพรัตน์นัก จนถึงคำว่านักที่สุดนะครับ เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีของชุมชน ถือว่าเป็นปราชญ์ที่ดี เป็นโคตรบุคคลคนหนึ่งในตำบลแม่โป่งเฮาซึ่ง สมควรได้รับการยกย่องเพื่อเผยแพร่เพื่อ เพื่อการสนับสนุนในด้าน งานต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะครับ